สวัสดีครับ ผมพีทนะครับจากช่องตามผมลงทุน Crypto นะครับ วันนี้ก็พบกันในหัวข้อวิเคราะห์กราฟทองคำประจำวันก็เป็นวันพฤหัสที่ 21 กันยายนนะหลังจากที่เมื่อวานเฟดได้ส่งสัญญาณคงดอกเบี้ยนะทำให้ราคาทองคำมีการปรับตัว ร่วงลงมาหลังจากที่ขึ้นไปอย่างรุนแรงนะครับที่ผมได้อัปเดตไปในสัปดาห์ก่อนนะครับ ราคาทองคำก็เนี่ยครับผมบอกว่าถ้ามันเด้งมาไม่ผ่านประมาณโซนเนี่ยมันมีโอกาสที่จะย่อได้ แต่ถ้ายืนได้ก็มีโอกาสที่จะไปต่อ เดี๋ยวเรามาอัปเดตมุมมองของสถานะคลื่นกันว่า ตอนนี้มีมุมมองขาขึ้นอะไรบ้างนะว่า เป็นไอเดียในการเทรดได้บ้างทั้งภาพของฝั่งขาขึ้นแล้วก็ฝั่งขาลงนะเพื่อไว้เป็นไอเดียประกอบการเทรดกันครับก็เช่นเคยครับใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วย ในส่วนของใครที่สนใจอยากจะเข้ามาอยู่ในกลุ่มด้วยกันนะดูแผนแบบเรียลไทม์มีเพื่อนเทรดมีเพื่อนคุยนะครับอัปเดตสถานะคลื่น ทั้งทองคำแล้วก็ Crypto สามารถคลิกคำว่าเพิ่มเติมตรงนี้ด้านล่างนะจะมีในส่วนของเนื้อหาเพิ่มขึ้นมา เลื่อนมาที่ด้านล่างของจอนะจะมีในส่วนของตัวไลน์กลุ่มพูดคุยแผน ตรงนี้จะเป็นไลน์ไว้พูดคุยแผนของ Crypto แล้วก็ทองคำจะมีการอัปเดตมุมมองของสถานะคลื่นไอเดียในการเทรดต่างๆ ใครที่อยากได้มุมมองการเทรดของทองคำนะครับ ไอเดียในการเทรดไอเดียสถานะคลื่นหรือว่าอยากมีเพื่อนเทรดเนี่ยก็ทักเข้ามาสอบถามได้ ตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับก็เหมาะกับคนที่เทรดอยู่คนเดียวอยากมีเพื่อนเทรดนะครับ ในส่วนของคนที่มีบัญชีอยู่แล้วของทาง exness นะครับอยากจะย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันก็ทำได้เพียงแจ้งย้ายผู้ดูแลกับทางเจ้าหน้าที่ exness นะครับผ่านแชทนะครับหมายเลขผู้ดูแล หมายเลข 11631383 หรือว่าถ้าสงสัยขั้นตอนการย้ายสอบถามมาให้ทาง LINE หรือทางเพจก็ได้ให้แอดมิน แนะนำขั้นตอนการ ย้ายได้ ส่วนใครที่เป็นมือใหม่อยากจะเริ่มต้นลองเทรด Crypto หรือว่าทองคำตลาดหุ้นอเมริกา ดัชนีตลาดหุ้นจีนหรือว่ายุโรปสามารถคลิกลิงก์ลงทะเบียนตรงนี้ได้เลยนะครับใครที่เทรดฟิวเจอร์อยู่แล้วเทรด TFEX อย่างเงี้ยเบื่อตลาดหุ้นไทยนะครับอยากจะลองเทรดตลาดโลกครับที่มีการเทรด เกือบ 24 ชั่วโมงนะครับมีให้เทรดหลายสินค้านะครับ ใครที่สนใจก็ลองคลิกลิงก์ลงทะเบียนตรงนี้ได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายเช่นเดียวกัน นะครับ เรากลับมาที่กราฟของตัวทองคำครับ ในส่วนของตัวทองคำอันนี้เดี๋ยวเราจะพูดภาพรวมคร่าวๆนะตอนนี้เคสอัปเดตภาพ time frame month นะ ในส่วนของโครงสร้างที่เราตามอยู่ก็คือ segment ที่4นะครับ segment ที่4ตอนเนี้ยถ้าเดือนเนี้ยมันอีก8วันเนี่ยไม่ยอมลงเนี่ยผมมองว่า มันก็มีโอกาสที่อาจจะจบที่ low นี้ได้นะมีลุ้นอยู่นะที่จะจบที่ low นี้แล้วลุ้นที่จะขึ้น segment ที่5อันดับที่1ในภาพใหญ่นะ4จบลุ้น5กับอีกเคสหนึ่งนะครับ ผมเขียนไว้ segment ที่1ก็คือตาม A B C D ตามขา D จบ เพื่อลุ้นไปขา E ไอเดียที่2นะครับอันนี้จะขึ้นได้โหดและแรงกว่าก็คือตามเป็น impulse ของ wave 5ตอนนี้อาจจะเป็น ขึ้น1 A B C เพื่อจบ2นะ2จบวิ่ง wave 3หรือใครจะตามเป็นนอนก็ได้คือ A ย่อ B แล้วไป C ความต่างก็คือกฎสัดส่วนข้อบังคับต่างๆ Impulse ก็แรงกว่าแค่นั้นเองเดี๋ยวเราเข้าไปว่ากันตอนนี้ก็ได้ หลักๆมีประมาณนี้กับเคสที่ 3 ก็คือเคสที่ ทั้งหมดนี้ยังไม่จบของ 4 ที่ยังไม่จบก็คือเป็นแค่ ขา E ก็คือ A B C D หมดนี้กำลังลงขา E ในรูปแบบของ Triangle เพื่อขึ้น segment ที่ 5ไอเดียหลักๆภาพใหญ่ที่เราตามกันอยู่มีประมาณนี้ ทีนี้ สิ่งที่เรามาโฟกัสเราก็เลยมาไล่ต่อว่าตอนนี้ผมตามไอเดียที่ 1 ก็คือขา D นะครับขา D ซึ่ง D จะจบที่ low นี้ก็ได้หรือว่าอาจจะลงมาที่ low นี้ก็ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ควรใช้เวลานานนะครับเมื่อเทียบกับ segment ที่ 2 ซึ่งไซส์ตรงนี้มันมีความใหญ่พอมันเริ่มมีความใหญ่เนี่ยมันจะไปก้ำกึ่งในเคสที่ 2 ที่ผมบอกว่าอาจจะเป็นการย่อของคลื่น2เพื่อขึ้นคลื่น3หรืออาจจะเป็น A ย่อ B เพื่อขึ้น C อันนี้จะค่อนข้างดีสำหรับใครที่เล่นขาขึ้น นะครับ แต่ถ้าตรงนี้มีการปรับลึก <coughs> เกิน 50% เนี่ยน้ำหนักของเคสที่ 3 ก็จะมาเนี่ยเราจะวางแผนแล้วก็เชื่อมโยงไว้แบบนี้แล้วค่อยมาให้คะแนนว่า หน้างานตอนนี้มุมมองไหนมีโอกาสเป็นไปได้มากที่สุดมุมไหนเป็นไปได้รองลงมาและมุมมองไหนเป็นไปได้น้อยเพื่อจะได้วางแผน 1 2 3 เราจะได้เห็นภาพ ว่า เราจะไม่ข้อดีคือเราจะได้ไม่ตันด้วย นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาตามภาพขาลงตรงนี้ต่อจากจุดเริ่มต้นที่1987นะครับแท่งเขียวตรงนี้ที่ mark ไว้ลองดูว่าโครงสร้างด้านในมีอาการแบบไหนบ้าง นะครับซึ่งเราแบ่งโครงสร้างด้านในถ้าผมจำไม่ผิดเราตามอยู่2เคสนะครับ2เคสจากสัปดาห์ที่แล้วที่เราอัปเดตกันก็คือ ตรงนี้มาไม่ถึง ก็คือไอเดียที่1นะครับที่เราตามเคสของขาลงชุดนี้ กรณีที่ไม่จบก็คือตรงนี้จะเป็น1 segment 2 segment 3 segment 4 segment 5 segment ซึ่งตอนเนี้ยผมมองว่า segment ที่ 5 น่าจะจบเลยนะ1 segment 2 segment 3 segment 4 segment 5 segment ถามว่า 5 จบได้เลยไหมก็ก้ำกึ่งนะหรือว่าตัวนี้จะเป็นแค่โครงสร้างของ 5 ที่จบแบบนี้ก็ได้ ทิ้งไส้แบบนี้1 segment A B C D A B C D แล้วเนี่ยขา E อาจจะยังไม่จบ E อาจจะจบตรงนี้ หรือว่านี้อาจจะเป็นแค่โครงสร้างของขา E นะให้ E จบแล้วก็ปรับตัวขึ้น ก็ได้ นะครับยังพออนุโลมได้นะยังไม่ได้น่าเกลียดนะครับเคสที่1เนี่ย ก็คือ ใครจะตามว่า E จบเพื่อลุ้น cycle ใหม่เลยก็ได้ก็คือลุ้นว่า 4 จบไปแล้วลุ้นขึ้น segment ที่ 5 กับไอเดียที่ 2 ก็คือโครงสร้างที่เรามองว่าตรงนี้ชุดนี้ยังไม่จบ อาจจะปรับลงในเรื่องของ A B C ก็คือตรงนี้คือ A ทั้งหมดนี้คือ B แต่ตรงนี้ก็ยังไม่ได้มีการ break high นะคือ B แล้วทั้งหมดนี้อาจจะลงขา C ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นโครงสร้างของย่อยก็คืออาจจะเป็น1น้อย2น้อยหรือเปล่าหรือเพื่อลง3 4 5หรืออาจจะเป็นแค่ขา A อาจจะ sideway สักนิดนึงแล้วลงต่อ นะครับเพื่อลงต่อขึ้น3 4 5 ให้จบ target ของขา C ชุดนี้ก็ได้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นไปได้ นะครับเราก็ time frame week เนี่ยดูไม่ดีด้วยถ้าปิดแบบนี้เนี่ยแรงขายก็ยังเยอะอยู่นะครับแรงขายก็ยังเยอะอยู่ นะครับตอนนี้ยังก้ำกึ่งอยู่ ทีนี้สิ่งที่จะบอกว่า เราจะให้น้ำหนักของเคสไหนนะครับก็คือโครงสร้างย่อยภายใน โครงสร้างย่อยภายใน <coughs> โทษครับ ตอนเนี้ย ถ้าเป็น E ที่ยังไม่จบ ก็เป็นไปได้ถ้า E ยังไม่จบก็คือถ้าจะให้ดีนะส่วนตัวมองว่าถ้าเบรกตรงนี้ได้1952เนี่ยผมมองว่าถ้าย่อมาขาขึ้นน่ามีลุ้นนะครับอย่างน้อยๆอาจจะลุ้นเคส E ที่จบ นะเพราะว่ามันจะทำลายโครงสร้างของ A rebound B ลง C ของ E ด้วยแล้วก็อาจจะทำลายโครงสร้างของ1แล้วก็2เพื่อลง3ด้วยแปลว่า เงื่อนไขของภาพของขาลงมันก็จะยากอีกนะถ้ามันเบรกได้ นะครับ ถ้ามันเบรกได้ แต่ทีนี้ถ้ายังเบรกไม่ได้เนี่ยภาพขาลงมันยังมีลุ้นอยู่นะครับที่จะเป็นอย่างที่ผมบอก1 rebound 2เพื่อลง3หรือ A B เพื่อลงขา C นะครับถ้ายังไม่เบรกนะ เพราะนั้นเดี๋ยวเรามาตามชุดนี้ต่อ 1,900 นะครับ จากจุดเริ่มต้นของชุดนี้ ว่ามันมีโอกาสครบ loop ครบ cycle หรือยัง ตอนนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็น B นะครับถ้ามันเป็น B ข้อดีของ B ก็คือตอนนี้ ราคามัน เหมือนจะทะลุ 60.8 แล้วแต่ก็ยังปิดไม่ได้นะเราสังเกตว่ามีแต่ไส้นะเนื้อเทียนมันปิดได้นิดหน่อยก้ำกึ่ง ครับเพราะฉะนั้น ก็ภาพขาลงก็ยังพอลุ้นได้นะ แต่ถ้าให้ระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าภาพใหญ่อย่างที่ผมบอกถ้ามันเป็นขา E ที่จบเนี่ยชุดนี้มันอาจจะเป็นการย่อ เพื่อไปต่อเลยเพราะว่าภาพใหญ่อย่าลืมว่า time frame month เนี่ย มันพร้อมที่จะจบ segment ที่เป็นขา D เพื่อลุ้นขา E นี่คือภาพใหญ่แต่นี่สิ่งที่เรากำลังไล่ตามลงมาคือเราตามกรณีที่ D มันยังไม่จบนะครับตรงนี้มันเป็นโครงสร้างย่อยคือ B ทั้งหมดนี้คือเพื่อลงขา C นะครับ ประมาณนี้ สักครู่นะ ถ้าชุดนี้คือขา C ตรงนี้คือขา A นี่คือขา C ใช่ไหม แล้วชุดนี้จุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้ ขา C เนี่ยมันมีความลังเลนะครับมีความลังเล แล้วไซส์ตรงนี้มันมีความใหญ่มันมีด้วยกันก็คืออยู่2แบบก็คือ แยกตรงนี้ก่อนก็คือ1ก็คือใครตามตรงๆก็คือ1 segment 2 segment 3 segment 4 segment ลง segment ที่5นะครับ ลง segment ที่5ก็คืออาจจะไม่ได้มี new low ก็ได้ หรือมีก็ได้นะครับ กับโครงสร้างชุดที่2ก็คือตามแบบเป็น poly ก็คือแยก นะครับแยก แต่ถ้าเราใช้ poly wave เนี่ย ตรงโครงสร้างตรงนี้อย่างที่ผมบอกว่ามันดูมีความใหญ่นะ เมื่อเทียบว่าตรงนี้คือ A ตรงนี้คือ B ตรงนี้คือ C เนี่ยมันเหมือนว่า C มันอาจจะจบ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอา poly wave มาจับ โครงสร้างด้านในของชุดนี้เพื่อให้มันแบบลงตัวผมก็เลยมองว่า เคสที่มันจะเป็น แบบนี้น่าสนใจอยู่นะก็คือ A B C D E เนี่ยแล้วเราของ triangle แล้วก็จบ แล้วก็เตรียมขึ้น segment ที่5มุมมองเนี้ย ผมมองว่าลุ้นได้อยู่ นะครับย่อมาเดี๋ยวลองมาดูว่าถ้าย่อในเกณฑ์ที่ไม่ได้หลุด 64.8 หรือย่อในเกณฑ์ที่ดีเนี่ย ก็ลุ้นได้อยู่นะเพราะฉะนั้นแนวรับ ชุดนี้ถ้าย่อลงมาไม่ควรต่ำกว่า 1918 นะครับถึง 1910 เพื่อจะลุ้นเป็น E ที่ดีที่จบเพื่อลุ้นใน cycle ถัดไปแต่ถ้ายังไม่จบนะครับระวังอาจจะเป็นขา C ที่ยังไม่จบ ก็คือตัวนี้คือ A ตัวนี้คือ B แล้วทั้งหมดนี้คือการลงของขา C นะครับ นี่ก็คือขึ้น1ขึ้น2โอเค ประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาตามชุดนี้ต่อครับจุดเริ่มต้นของขานี้ อยู่ที่ 1,900 นะไฮอยู่ที่ 1947 โดยประมาณ นะครับ1947 โดยประมาณผมมองว่า loop cycle ตรงนี้มีโอกาสครบเลยนะ1มีไส้เทียน2มีเริ่มมีแท่งปิดเพราะนั้นตรงนี้ผมมองว่าระยะสั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะย่อหรือพักตัวลงต่อ นะครับย่อหรือพักตัวลงต่อแนวรับที่ ย่อมาไม่ควรหลุดเลยก็คือตอนนี้ ติด 50% อยู่ก็คือ 1918 ถึง 1910 เป็นโซนถัดไป นะเพราะฉะนั้นถ้าราคาลงต่อผมมองว่าขา buy นะถ้าเราจะหาจังหวะในการเล่นนะผมมองว่าลุ้นได้อยู่ นะครับลุ้นได้อยู่ที่จะไล่เดี๋ยวเรามาไล่ซีรีส์ขาลงตรงนี้ต่อ เอา W time frame 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงเห็นแล้วว่ามันลงมาเป็นชุดเดียวกันอยู่นะครับลงมาเป็นแท่งเดียวกันเลย ตอนนี้เริ่มมีการแยก segment เพราะฉะนั้นถ้าชุดนี้ rebound มาไม่เกิน 50% ของโครงสร้างชุดนี้หรือ 38.2 เนี่ย 1933 1935 มีโอกาสที่จะเป็นเด้งเพื่อลงต่อไปหา target zone ด้านล่างนะครับ แล้วก็ไซส์ไม่ได้ใหญ่นะครับ ตรงเนี้ยเพื่อลงมาหา target zone ด้านล่างในการพักตัว หรือถ้าจะขึ้นนะผมมองว่าอย่างน้อย day ต้องปิดแท่งเขียว ถ้ายังไม่ปิดเนี่ยผมมองว่าโอกาสที่ราคาจะซึมลงต่อยังมีนะครับ ยังมีอยู่เนี่ยตรงนี้เริ่มมีไซส์มีความใหญ่ ตรงนี้มันเริ่มมีการเหมือนบ่งบอกว่าตัวนี้อาจจะเป็นคนละ cycle ตอนนี้1 cycle ตอนนี้อาจจะเป็นอีก cycle หนึ่ง ถ้าลงมาเป็นนอนก็คือ A rebound B แล้วลง C ได้เลยนะครับ เพราะนั้นถ้าชุดนี้ยังปรับอยู่ในเกณฑ์ปรับตื้นนะผมมองว่าฝั่งขา buy ก็ยังเสี่ยงอยู่นะ ยังเสี่ยงอยู่เพราะว่าถ้ามันยังเป็นโครงสร้างชุดเดียวกัน ชุดนี้ก็อาจจะเป็นการเด้งและอาจจะเป็นปรับลงต่อเลย อาจจะหา target zone ตรงนี้หรือโซนด้านล่างก็ได้ เพราะฉะนั้นขา buy นะครับ ผมเลยมองว่าแนวรับที่ลุ้นได้ก็คือตรงนี้นะครับ อาจจะได้ scalping สั้นๆ 1921 ถึง 1915 ก็แนวรับถัดมานะครับ 1909 เป็นแนวรับที่สำคัญนะครับ ถ้าจุดนี้ปรับลึกตรงนี้อาจจะมีเด้งหรือกลับตัวได้ มีลุ้นเด้งแรงๆได้อยู่ ส่วนถ้าเกิดว่าราคาไปถึงโซนแนวต้านด้านบนตรงนี้ก็คิดว่าอาจจะมีการย่อหรือพักตัวสั้นๆ ซึ่งถ้ามันจะไปต่อมันอาจจะเป็นการจบ loop ของการชุดนี้อาจจะมันย่อแล้วไปต่อแบบนี้ เพราะฉะนั้นก็ลุ้นที่จะย่อ แต่ถ้าเกิดราคาเริ่มมีการขึ้นไปแล้วเริ่มมีการพักตัวไปเกณฑ์ราคานานๆระวังอาจจะขึ้นแรงได้ ตรงเนี้ยให้ระวัง เพราะว่าถ้าเราจะเล่น cycle ตรงเนี้ย ผมมองว่าตรงนี้ก็เป็นแนวต้านที่ค่อนข้างไกลนะ คิดว่าอาจจะมาไม่เกินนี้ก็ได้นะครับ ประมาณ 1930 1933 เนี่ยอาจจะลงต่อ แต่ถ้าเกิน เพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าหน้า sell หรือหน้า short ที่น่าสนใจ อาจจะดักทุบตรงนี้อีกสักรอบหนึ่งนะครับเล่นสั้นๆนะครับ 1935 ถึง 1942 นะครับ ประมาณนี้สำหรับแผนทองคำก็น่าจะเป็นไอเดียในการเทรดได้อยู่สำหรับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ก็เช่นเคยครับใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมาก สวัสดีครับ